เออ สปาร์คโธ่คุณ นี่ผมดีใจอยู่นะเนี่ย ดูหน้าผม กูเกิดมา กูเกิดมากับดวงอะราชาตู้เลด เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผม เพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับ ผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับ ตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้ว บอกเลยว่านุ่มเบาสบาย ไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับ ไม่รู้สึกถึงความหนักเลย ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับ อย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมเกมสายกาชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับ ไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับ ไว้ใจได้เลยนะครับ ผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NAKLAS ไร้นะครับและวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม Cookie Run ใครไม่ run โง่ Kingdom มือไรนี่ไม่ได้จ้างนะครับผมบ้าเนี่ยครับสำหรับวันนี้แล้วนี่ครับผมอย่างที่เห็นนะครับหลังจากสองคลิปวิดีโอที่ผมปล่อยไปได้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผมไลค์แล้วยังถึง สองพัน แล้วยังไม่รู้กูไม่ได้สนด้วยนะครับผมเอ้ยสนครับผมขอโทษนะครับสนมากเลยครับผมอย่าลืมไปไลค์กันด้วยนะครับเอาดูแชทเห็นไหมดูฮึกเหิมฮึกเหิมพร้อมโคตรโคตรนะครับวันนี้นะครับผมผมจะบอกเลยว่าตัวละครของผมในเซต line up นี้นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนไปดูเซต line up ตัวละครก่อนนะครับจะได้รู้ว่าวันนี้เราจะมาตามหาใครนะครับวันนี้ต้องอัปเดตสมบัติกันก่อนนะครับสมบัติเป็นโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown ในงานใส่ลดเกราะนะครับผมแล้วก็ตัวยืนนะครับเป็นมาร์ทแลนด์ตัวโซโล่ไม่มีประโยชน์อันใดนะครับแต่เคลียร์ด่านไวอันนี้ชอบนะครับต่อมาเป็นดาร์กช็อคนะครับผมมีความสามารถในการลดเกราะก่อนที่จะให้เอสเปรสโซ่ดูดซึ่งเอสเปรสโซ่ผมนะครับได้ใส่ rune damage และลด cooldown นะครับเพื่อที่จะทำการดูดได้เยอะกว่าคนอื่นเอสเปรสโซ่เจอเอสเปรสโซ่เลเวลสามสิบสองคนผมดูดได้ก่อนเขาสองครั้งแค่นั้นก็เพียงพอแล้วอันต่อไปแถวหลังนะครับเป็นสมุนไพรแล้วก็รุ่นสามโฮคังเงะนะครับผมตัวแจกตัวนี้นะครับควรทำนะครับเพราะว่าช่วยในการผ่านด่านได้เยอะมากสามารถ save ดาวในการผ่านด่านเดี๋ยวผมจะให้ดูด่านของผมก่อนนะครับตอนนี้ที่ทำการผ่านมานะครับแผนที่จะเห็นได้ว่าเห็นไหมผมเก็บดาวแบบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ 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 เพราะว่าถ้าเราจะครบดาวได้อะเราต้องห้ามตายเลยเว้ยและการมีฮิวตัวเดียวแล้วเราไม่ตายเลยอะมันอันตรายเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการที่เราจะปั๊มเพชรได้ก็ ปั้นไปเลยแล้วอะไรถึงทำให้ส่งเสริมในการปั้นได้ดีขึ้นเพราะกิจกรรมตอนนี้เนี่ยมีการปั้นรุ่นที่สามอยู่แล้วนะครับจะทำให้เราเนี่ยได้ฮิวเศษฮิวนะครับเศษสมบัติหรือแม้แต่กระทั่งตัวกาชาไปจนถึงเศษของสิ่งก่อสร้างเลยนะไปถึงสงเสาอะไรเนี่ยมีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วปั้นตัวเดียวได้กิจกรรมด้วยแล้วก็ได้ใช้งานจริงด้วยนะครับตัวนี้สนับสนุนเลยสำหรับคนที่ยังเล่นสายฟรีอยู่นะครับผมเอาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับผมวันนี้นะครับผมจะเอา สามหมื่น เพชรมาถลุงครับผมในตู้เลทเดิมเพราะว่าผมบอกเลยว่าตอนนี้เอ็กซ์เพรสโซ่ของผมนั้นนะครับเป็นสองดาวสี่สิบเจ็ดเศษนะครับยังค้างอยู่อีกสามเศษเพื่อขึ้นสามดาวและอีกเจ็ดสิบเศษนะครับเพื่อขึ้นสี่ดาวเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมจะเปิดตู้เลทครับผมไปเลยแบบไม่ให้ตั้งตัวไอ้ยามาตัวเดียวบันพือนี่พี่เบาแม่มด เจ็ดโด ไอดีของพี่นี่มันของจริงวะกี่ตัวครับบทแป้งจังหวะนี้เปิดเลิกกันไปเลยไอ้น้องชายบอกสิ่งที่ตัวเองอยากได้ไปก่อนนะครับภาวนาด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นนะครับโฟกัสไปที่แป้งนะครับแล้วก็แป้นกดต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยอยากได้ชะเอมมากๆเลยเพราะมาร์คแลนด์ของผมเนี่ยแม่งปัญญาอ่อนและก็บื้อมากผมก็เลยอยากจะได้คุกกี้ชะเอมมามากๆในการเสริมทัพครั้งนี้ต้องการเอาละไม่รอแล้วระหว่างฟังก็ไปกันเลยละกัน Come on โรยผงให้มันแวววาวเว็บวับเอาละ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 ลุกเป็นไฟแล้วจังหวะนี้คือฉันมาจากไหนกันนะนมไง นม นมหมีป่าดิคุกกี้สาวเจ้าป่า The Lion King เรียบร้อยครับแตกแพนเค้กสองเลยเหรอ โอเค สามดาวเรียบร้อยนะครับ ก็มาไปอีกห้าเศษนะครับผมถือว่ายังดีห้าเศษชุ่มฉ่ำไม่แย่ไม่แย่ต่อไปคุกกี้นักกล้ามมาอีกหนึ่งเศษอัศวินมาห้าเศษกับหนึ่ง epic ถือว่าสำหรับ roll แรกไม่ได้ตั้งตัวก็ถือว่าโอเคต่อไปครับผมสำหรับ roll ที่สอง roll นี้ผมได้กลิ่นมาเลย กลิ่นนมมาเป็นเต้าเลยเออใหญ่นะผมดูนะผมถ้าผมจากการสังเกตนี่น่าจะเป็นอือหือ B ไป C อ่ะมาเลยละกัน B ไป C มาสามตัวดีทะลุมิติเข้าไปมองเข้าไปในกระจกแม่มดทำตาหวานครับผมอู้แล้วคนแบบคนแบบตั้งใจละเอียดแบบนี้เกินหนึ่งตัวแน่นอน มาหนึ่งตัวเท่านั้น ก็ไม่ว่ากันเอาละแล้วแต่ใจท่านต้องการกินที่ผมได้นั้นเป็นเหมือนชีสอืมมาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไรกดไปที่เบ้าโรยดาวโยนขึ้นไปกลางอากาศเอาเข้าเตาหลอมเผามันให้เกรียมไม่เกี่ยวตัวนี้ไม่เกี่ยวแล ต่อไปเศษรุ่นที่สามเอาละอันนี้ล่ะเมื่อเปลวไฟเป็นสีม่วงขออัญเชิญเจ้าชะเอม มาแล้วตัวนี้มาสองอ๋อ เขาให้ผมสร้างตัวนี้เพื่อที่จะทำ ที ซี ซี ในการรับมือด่านหกทับยี่สิบห้าแสดงว่าตัวเกมแอบห่วงใยผมเล็กๆจากไกลๆเด็กๆหยุดหัวเราะก่อนครับฟังเหตุผลที่ตัวเกมให้ผมก่อนอ่าแสดงว่านะครับผมตอนนี้นะครับผมไม่ได้จะปลอบใจตัวเองนะครับและจะไม่ได้ไม่ได้จะปลอบใจทุกคนด้วยแต่ผมอยากจะบอกว่าสาวเจ้าป่าผมยังไม่มีพอผมได้สองตัวแบบเนี้ยผมมีหนึ่งดาวครับ damage ผมเพิ่มสองร้อยห้าสิบเลือดผมเพิ่มหนึ่งร้อยโธ่คุณนี่ผมดีใจอยู่นะเนี่ยดูหน้าผม ดีใจมากๆไบโคลเฟอร์เฮ้ย Oh my god sparkling ไม่มาเป็นตัวแต่มาเป็นเศษโอ้ดีอันนี้ดีเศษ epic ของ เอ็กเพรสโซ ยาวไปน้องชาย นั่นไงนักกล้าม epic หนึ่งนะครับผมแล้วก็เศษ epic สามใน roll ที่สองไปกันต่อแบบอย่าหยุดยั้ง พี่ๆน้องๆมากันสามคนทะลุมิติไปและแม่มดก็ มีตังอ่ะมีตังอ่ะเติมได้ถ้ามีตังก็เติมไปแต่สู้ดวงกูได้ไหมไม่รู้อันนี้ไม่รู้กูเกิดมากูเกิดมากับดวงอะราชาตู้เลด มาดูกันดีกว่าครับลุย มา โรยดาวโยนขึ้นไปกลางอากาศใส่เบ้าหลอมเผาจนได้ที่อืมตัวนี้ไม่ใช่ องศายังไม่ได้ถ้าได้มันต้องม่วงยังพ่อมดยังเศษอัศวิน มา ดูดีสามเศษมาตัวนี้ไม่ใช่ยังไม่เกรียมเชอรี่สายระเบิดต่อมา นางฟ้า อันนี้แหละ กินชะอมมันหอมหวน ขออนุญาต คิดในแง่ดีหนึ่งดาวเราได้ combo แล้วเราได้ combo แล้วตอนนี้ได้เลือดมาอีกสองร้อยห้าสิบนะครับผมก็ไม่ว่ากันได้เป็นตัวละครแทนต่อไปครับ ครับอุ้ยนักแปรธาตุอัพไบโคลเฟอร์ต่อไปสตรอเบอรี่ โอ้สามเศษและหนึ่ง epic ครับผมไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่ว่ากันเหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน point อย่ารอครับผมอย่ารอกี่ตัวสองได้ลุ้นหนึ่งได้ลุ้นหนึ่งตัวแม่มดจ๋า เออตาแดงเงา กูแตกแล้วว่ะ skip เลยแล้วกันอันนี้เศษไปแล้วกันเศษ epic ไปเศษ epic หนักๆไปอย่าทำอย่างนี้เลยอย่าทำอย่างนี้ไม่อยากไม่อยากทำอย่างนี้กับราชาตู้ rate หรอกมั้งมึงก็เกิน late game เท่าไหร่ มึงเปิดแบบเปิดสิบครั้งได้แปดตัวตลอดอะแล้วมึงจะมาบ่นอีกโอ้ผมขอโทษแล้วกันเอาเป็นว่ามาแบบรอบหน้าเตรียมกันไว้เลยแบบ ป้ามชะเอมสักสามตัวให้เด็กในแชทมันเออไปเลยอะ ผมสัญญาถ้าชะเอมสามตัวผมจะไปโพสโพสหน้าเฟซเลยว่าไม่ได้สนับสนุนแต่ก็รักลายนะเออรักลายนี่นะไม่ได้สนับสนุนนะแต่รักนะจ๊ะอืมโอเคอะมาครับสองเศษตัวละครนะครับสำหรับ epic นะครับผมอ่ะเตรียมตัว Come on man หนึ่งหมื่นแปดพัน point ไปในสาม สอง หนึ่งอัญเชิญ สมบัติเลย นะโมนะโมนะโม นะโม คนแช่งแม่งเยอะเกินเฮียเจมเจมบอกมาว่าพวกมึงแช่งอ่ะเจมหลังไมค์มาบอกอ่ะ skip เลยใจพี่ร้อนไม่ไหวแล้ว แปลกๆแล้วตอนเนี้ย สามเศษนะครับผมตอนนี้ถ้าเราจะขึ้นสี่ดาวนะครับผมขาดอีกห้าสิบเก้าเศษขัดดวงไปก่อนสักนิดนึงกับตู้อื่นเฮ้ย เฮ้ย กี่ตัวไม่รู้กำลังหมุนเก้าอี้ดูไม่ทันดูไม่ทันกี่ตัวไม่รู้ไหนๆผมก็มาเยือนตู้อื่นแล้วที่ไม่ใช่ตู้เลดผมก็ขอญาตอัญเชิญชะเอมแล้วก็นมสดแถวนี้มีไหมเอางี้ดีกว่าพี่ไม่ได้แบบจะอยากจะรู้อย่างนี้นะมันจะดีไหมถ้าน้องไปอยู่ทีมพี่อะแล้วน้องแบบได้เป็นตัว damage อะได้เป็นหน้าเป็นตาคือทุกคนจะดูมาเลยแล้วก็พิมพ์ถามผมอะคนดูแปดล้านคนอะถามผมมาว่าแบบเฮ้ยยังไงครับเนี่ยแทงพี่ปั้นยังไงครับทำไมมันถึกขนาดนี้คิดว่าจะดีไหมถ้าแบบโอ้คือเป็นหน้าเป็นตาไปอยู่ใน top ของแบบไทยแลนด์น่ะน้องจะไปกับพี่เวลาถ้าพี่ถามอย่างนี้น้องจะไปหรือน้องจะนั่งงงโง่อยู่ในกองแป้งเลยเบื้อ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าน้องคิดว่าน้องจะไปกับพี่ออกมาเลย ออกมาเลยมาเบเบ้ ออกมาเลย ออกมาเลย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  ไป กดเข้าไปเลยที่แป้งอืมเน้นเข้าไป โยนไปกลางอากาศเอาละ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 ตัวนี้ไม่ใช่ไฟมันยังร้อนไม่พอต่อไป อันที่สอง อันที่สามนางฟ้า อันนี้แหละอืมกลิ่นมันใช่เลย กลิ่นมันใช่เลยสวัสดีฉันคือคุกกี้นมสด เหมือนรู้อะตามสัญญาเลยน้องชายเดี๋ยวพี่จะดูแลน้องเอง มาร์ทแลนด์อะพี่เก็บเข้าตู้เลยโอเคป่ะแล้วเดี๋ยวพี่อัพน้องแบบหนักๆเลยแล้วเอามารีวิวเคลียร์น้องชาย พี่อยากจะบอกว่าดีแล้วที่พี่มาเที่ยว raid อื่นบ้างได้เจอกับน้องรักแรกเลยรักนะ มาแล้วหนึ่งตัวครับผมสองเศษคุกกี้สมุนไพรก็ยังดียังเหลืออีกหนึ่งตัวที่เราตามหาน้องชายเอมของพี่โอ้ยพอมาแล้วมันมาเลยอะนมสดมาอีกหนึ่งโอ้ยนี่ ใจเต้นเลยเวลาเห็นน้อง เออ spark อยากเข้าไปจอย หัวใจมันเต้นอยากจะเข้าไปจอยกับน้องอะน้องชะเอม อุ้ยมันก็เกินไป line up ในตำนานเลยมันเนี่ยต่อไปเลยละกันมากี่ตัวสามเข้าไปในวงแหวนเวทมองเข้าไปแม่มดถูกใจพี่ สองตัว สองตัว คุณมีเงินเป็นล้านคุณก็เติมไปผมมีหมื่นเดียวแต่ดวงผมมันแม่งโคตรนู่นเลยระดับจักรวาลนะแม่งก็จะเรียกผมทำไมว่าราชาตู้เลดอะครับ แว่นแข็งแรงครับผมเมื่อกี้สังเกตได้เลยนะทุกคน OPHTUS หล่นไปวันนี้เมื่อกี้มีภาพช้าให้ดูด้วย OPHTUS หล่นไปที่พื้นไม่เกิดรอยเลยครับผมบิดได้สะดวกแล้วถ้าใครที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับผมก็แนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะนี่เลยผมใช้จริงต้องบอกเลยว่าใช้จริงๆสังเกตได้ว่าผมใส่มาแล้วถึงแปดปีนะครับผม stream มาห้าปีผมใส่มาแปดปี ใส่ก่อนบริษัทเขาเปิดไปเลยละกันมาแล้วเรียบร้อยกดเข้าไปจนแป้นบุ๋มเลย โยนขึ้นไปแสงจาก ยู เอฟ โอ ส่งมารับกลิ่นชาอมมันหอม ฉันไงชาอมเอง คุกกี้พร้อมเตรียมให้บวกดีละ สูงเกินเลยที่กูย่อลงมานิด สุดเกินนึกว่าราชาถ้าคลิปนี้ใครไม่แชร์นะกูจะตัดนิ้วตัวเองเลย <laughs> ไม่ไม่เกี่ยวนะครับผมเรียบร้อยอย่ามองค่าข้าจะดีกว่าคุกคลิเรียบร้อยครับยินดีต้อนรับชะเอมนะครับตอนนี้ก็ full team เรียบร้อยแล้วผมอยากจะเก็บข้าวเก็บของแล้วก็เอาเพชรไปปั้นแลนด์มาร์กแล้วนะ กินอากาศมันช่างหอมหวาน <sighs> รสชาติดีจริงๆ คุกกี้ชะเอมเศษชิ้นส่วน โอเคโอเครู้ว่างอนรอพี่ก่อนนะเอ็กเพรสโซ่เดี๋ยวพี่ตามไปสี่ดาวใช่ไหมอะไรนะสี่เหรอสี่พี่ให้ห้าเลย อะไรนะ สี่ทีเหรอห้าไปอืม ต่อไปนักกล้าม ว้ายลืมไปมีสองตัว ยังไงครับเนี่ย จ้างแล้วเป็นผมนะผมเรียกประชุมเลย เอาทั้งตึกอะลากมาตั้งแต่ชั้นล่างอะมาหมดพนักงงพนักงาน manager มา marketing มาผู้บริหารลงมาคุยกันเลยเอาไหมจ้างไหมจ้างไปเดี๋ยวมันจัดการให้ content รับจบทุกเลยต้นยันจบเนียนกริปเฮฮาบาจิงโกะไหลๆเกมดังรันวงการไปเลยสามแสนโทรเลยนี่ครับลิงก์อยู่ใต้เลยทักมาได้เลยครับเป็นผมผมเรียกแล้วเรียกคุยแล้วต้องคุยแล้วครับไม่ได้ครับผมบอกเลยปล่อยไม่ได้แล้วคนเนี้ยถ้าปล่อยไปคือเรียบร้อยแน่เลยนะเออกูงงเหมือนกันครับ stream มาทำมาห้าปี sub ยังสามแสนอยู่ก็ไม่รู้ว่าพวกมึงดูมึงขำจนบางคนขำจนฟันมึงหลุดแล้วอะดูตั้งแต่ลูกหนึ่งขวบตอนนี้ลูกห้าขวบมึงก็ยังไม่ sub อู้นี่ถ้ามีโอกาสนี่จะเปิดมึงสักทีนึงฝากไว้ให้คิดนะไรนี่โอเคโอเคโอเคอย่างงอนอย่างงอนเอพิโซอย่างงอนพี่เดี๋ยวพี่ตามไป ฝากไว้ให้คิดนะอะไรนี่พี่อยากจะบอกว่าแบบสนับสนุนเพชรกรุ๊บกริบกรุ๊บกริบมาก็ได้โอ้ยใจเอ็มสองตัวเฉย เอาไงดีอ่ะเราอยู่ในขั้นที่แบบเราไม่ต้องการอะไรแล้วอ่ะในตอนนี้อ่ะเก็บเพชรไว้ดีกว่ามั้งหมื่นสองอ่ะคลิปจบเร็วเฉยผมจะบอกทุกๆคนใน stream แล้วก็ในคลิปนะครับ แค่นี้ผมไปปั้นเป็นวันเลยนะไปปั้นเป็นสัปดาห์เลยนะกว่าจะแบบชะเอมเวลสามสิบใส่คุกกี้ครบเอ่อนมสดสามสิบใส่คุกกี้ครบโอ้โหใส่ท็อปปิ้งครบนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะไปปั้น skill จนมาขึ้น skill ลุงนะครับ skill ขาว skill เหลืองแล้วก็ skill ลุงก็โอ้โหยาวอะ ผมว่ามันสวยงามแล้วอะสำหรับผมอะคลิปวิดีโอนี้ผมเก็บไว้แล้วกันหมื่นสองผมไม่มีใครเสียใจหรอกไปแล้วระหว่างนี้ไรนี่มันงงไม้สามตัวทะลุเข้าไปในมิติแม่มดว่าไงแม่มดว่าไงแม่มดว่าไงว่าไงคนด้วยคนแบบละเอียดคนแบบละเอียด มาอีกสองตัวใช้ยังไงให้หมด แต้มนี่มันใช้ยังไงให้หมดพี่ถามดีแต่น้องสามหมื่นนี่พี่กดแล้วกดอีกกดแล้วกดจนแบบถอดใจอ่ะกดดีปะวะ กดอีกได้อีกก็ไม่อยากกดแล้ววะท้อ กดกดจนท้อเฮ้ยเฮ้ยไม่เข้าใจเลยว่าเฮ้ยบางทีผมก็คิดนะว่าแบบผมสะสมเพชรมาทำไมอ่ะผมอยากจะเปิดให้ทุกคนดูแบบสักสามหมื่นเพชรอ่ะแต่ยิ่งเปิดไปมันยิ่งแบบโอ้ ก็ก็เข้าใจว่าเป็นคนที่มาเล่นหลังอ่ะไม่ได้เพชรชดเชยเป็นหมื่นเหมือนเขาอ่ะแต่มีจิตใจพยายามอ่ะครับ เศร้าอ่ะ เศร้าอย่างเลยอ่ะไปนมสด หนึ่งดาวไป ไหนๆก็มาละหนึ่งดาวไปเอาโบนัสทีมไปหน่อยเอาละเอาละมาแล้วลุก ลุกแล้วจังหวะนี้ นี่เจ้าเด็กน้อยทำไมอ่อนหนุ่มได้ขนาดนั้น sparkling เหรอหุ้ยใครอะ โอ้ my god คุกกี้รสข้าวไร้ตัวนี้ไม่รู้จักครับตัวปืนเฮ้ยตัวนี้ผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมไปใช้แล้วก็มาลองให้ดูอ่ะไม่ว่ากัน คุกกี้หุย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 ยังไงไฟมันแรงมากเลยอันเนี้ย ชัดเลยพี่ลืมไปเลยน้องชาย น้องอยากสี่ดาวนี่นะโอเค จะสี่ดาวนี่นะน้องชายโอ้น้องชายพี่เองเอสเปรสโซ่ลืมลืมเอสเปรสโซ่ไปเลยกลับมาบอกว่าเฮ้ยจะพักตู้ rate ไม่ได้นะพี่สัญญากับหนูไงสัญญากับหนูว่าจะสี่ดาวไม่ใช่เหรอคะเกินคลิปวิดีโอนี้ต้องแสนวิวแล้ว เศษไปโอ้โหข้าวไร้ ต่อไปแบบย้ำๆ skip เลยแล้วกัน ยาวไปน้องชาย ตัวละครมายับยับเลยวะ เศษโอ้แปดสิบหกเศษเข้าไปแล้วอือสมุนไพร ย้ำไปอีกหนึ่งที ไฟยังไม่แรงพอน้องเชอรี่ โอ้ my god แปดสิบสี่เศษสำหรับคลิปวิดีโอนี้นี่ครับผมก็ว่าทุกคนคงจะมันสะใจหัวใจตะลึงดึงนะครับผมไม่ขอมากมายนะครับก็นะประทับใจถ้าคลิปนี้มันทำให้ทุกคนยิ้มได้นะครับผมแล้วก็ น้องนมสด ยังยังไม่พอน้องชะเอมมันทำให้ทุกคนเล่าร้อนถ้าผมเป็นตัวอิจฉาแล้วทุกคนรู้สึกเกลียดถ้าผมเป็นตัวดีที่ทำให้คุณรู้สึกยิ้ม หรือว่าผมเป็นมาดพระเอกเลย เด้ากูเลยว่ะมึงนี่มันดวงดีจริงๆ ไม่ขออะไรมากมายครับแค่คุณไลค์แชร์กับผมแค่นี้นะครับคุณก็ได้สนับสนุนผมแล้วอย่าลืมอย่าเอานิ้วโป้งไปอุดจมูกเดี๋ยวมึงจะตายปิดตาเดี๋ยวก็มองไม่เห็นอุดรูหูโง่เข้าไปอีกเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเอามากดไลค์กดแชร์กับผมด้วยเลยครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ด้วยไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกัน